สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องนี้ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องบ้าวโรงสีบ้านบ้านชนบทนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องค่าไฟฟ้าที่แพงขึ้นนะครับของอาชีพโรงสียังคุ้มค่าอยู่หรือไม่ และเรามีวิธีการปรับตัวยังไงนะครับ แล้วผู้ที่สนใจอยากมีโรงสียังทันอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ได้วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ ก็คือว่าผมได้วิเคราะห์ออกมาแล้วได้ประมาณสี่ข้อนะครับ ก็คือมีปัจจัยหลักอยู่สี่ข้อนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูปัจจัยหลักผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างโรงสีนะครับ บางอย่างผมอาจจะตอบไม่ได้นะครับ แต่ผมจะมาวิเคราะห์จากประสบการณ์ให้ทุกๆคนได้รู้กันนะครับ มาดูปัจจัยหลักกันนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือเครื่องจักรโรงสีของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นเครื่องจักรนะครับโรงสีของเรา แล้วก็สองกำลังการผลิตนะครับกำลังการผลิตคือข้าวที่เราได้ไปรับมานะครับ ต่อการสีหนึ่งชั่วโมง เราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็สามแปรรูปจากเครื่องจักรของเรา อย่างเช่น การสีข้าวเพื่อที่จะขายเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ หรือไม่ใช่แบรนด์ก็ได้นะครับ ก็คือว่าเราเพิ่มมูลค่าจากข้าวของเรา ก็คือว่าจากข้าวของเราที่เราไปเก็บเกี่ยวมา แล้วเราก็นำมาสี แล้วก็เพื่อที่จะไปขายเป็นข้าวสารเพื่อเพิ่มมูลค่าจากข้าวเปลือกที่เรานำไปในไปขาย แล้วเรานำข้าวเปลือกนั้นมาสีแล้วเราไปขายเราก็จะได้เยอะกว่า แล้วก็ปัจจัยที่สี่นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนี้อยากมีโรงสียังทันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่สไลด์แรกกันเลยนะครับ เครื่องจักรหรือโรงสีของเรานะครับ เครื่องจักรของเราคือก็โรงสีนั่นแหละครับ เครื่องจักรคือโรงสีที่เรามีอยู่ขณะนี้นะครับ โรงสีของเรานั้นนะสมบูรณ์หรือเปล่า มีประสิทธิภาพหรือไม่ อย่างเช่น ส่วนต่างๆของอุปกรณ์โรงสีเรานะครับ มีการสึกหรอไปมากหรือเปล่า เราต้องตรวจเช็คดูดีๆนะครับ อย่างเช่น ลูกปืน ยางขัดข้าว และหินขัดข้าวนะครับ หรือแม้กระทั่งสายพาน แล้วก็มอเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้า มากพอหรือเปล่านะครับ ระบบไฟฟ้านี่เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ต่อให้โรงสีของเราทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่าไฟฟ้าไม่พอ อันนี้ก็ทำให้การผลิตของเราล่าช้า และใช้ต้นทุนสูงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันเลยนะครับ วิธีแก้ไขก็คือหมั่นตรวจเช็คและทำความสะอาดเครื่องจักรของเราบ่อยๆนะครับ และตรวจเช็คความเสียหายของมันด้วย อย่างเช่น ส่วนควบและหมั่นทาลูกปืน จระบีลูกปืนนั่นแหละครับ และสายพาน ยางขัดข้าว หินขัดข้าว และมอเตอร์ว่าอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า เราต้องตรวจเช็คบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานไปมากๆ ไอ้พวกเครื่องจักรหรือว่าไอ้ส่วนประกอบพวกนี้มันสึกหรอได้ง่ายนะครับ เราต้องทำให้มันสมบูรณ์อยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ผลิตได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดอยู่เสมอนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าไฟฟ้านะครับกำลังไฟฟ้าของเรามากพอหรือเปล่า กำลังไฟฟ้านี่คืออะไร กำลังไฟฟ้าก็คือว่ากำลังไฟฟ้าที่เราต่อมาจาก เสาไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องจักรของเราใหญ่ มอเตอร์เราใหญ่ เราก็ต้องใช้ไฟฟ้าที่สูงมากขึ้น ถ้าเราใช้ไฟฟ้าที่น้อย ต่อให้มอเตอร์ของเราใหญ่ มันก็ใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ มันก็ได้แค่นั้น เราต้อง เราก็ต้องดูด้วยว่ากำลังไฟฟ้าของเราพอหรือเปล่า เดี๋ยวผมมีตัวที่จะใช้วัดไฟนะครับ ในโรงสีของเรานะครับ ว่ามันใช้กระแสไฟเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นรูปมิเตอร์วัดหน่วยไฟฟ้านะครับ และ Magnetic Contactor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปมิเตอร์วัดหน่วยไฟฟ้ากันก่อนนะครับ ก็คือไอ้ตัวเลขเนี่ยครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้ก็คือไว้ใช้ในการวัดกระแสไฟฟ้าเวลาเราเดินเครื่องโรงสีนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ Magnetic นะครับ Magnetic คืออะไรก็คือไอ้ตัวสวิตช์เปิดปิดโรงสีนะครับ ไว้ใช้เป็นตัว loader ครับ เวลาโรงสีเรา เกิดปัญหามอเตอร์จะได้ไม่ไหม้และช่วย ทำให้มอเตอร์ของเราไม่เสียหาย ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่สามอันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นตัวถังนะครับ ไอตัวถังตัวนี้ก็คือว่า ไอ เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดแล้วเราก็นำไอ้ตัวเลขตัวนี้มาประกอบใส่ตรงนี้เพื่อไว้ดูเวลาเราสีข้าวได้นะครับ ว่ามีกระแสไฟเท่าไหร่ กี่โวลต์กี่แอมป์กี่วัตต์อะไรยังไงนะครับ เราก็สามารถนำมา ติดตั้งแบบนี้ได้นะครับ เหมือนรูปที่สามนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู สไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปอันนี้ก็คือกำลังการผลิตข้าวที่ได้จากการสีต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือกำลังการผลิตข้าว ของเราคืออะไรก็คือว่าการสีข้าวในหนึ่งชั่วโมงนะครับ การสีข้าวในหนึ่งชั่วโมง แต่ละเครื่องจักรโรงสีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ของบางคนอาจจะสีได้ หนึ่งร้อยกิโลต่อชั่วโมง หรือสองร้อยกิโลต่อชั่วโมง ทั้งๆที่เป็นเครื่องจักรตัวแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู โรงสีหินเดียวขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ใช้มอเตอร์ ห้า แรง สามารถสีข้าวเปลือกได้ แปดสิบ กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ชั่วโมง เราจะต้องพัฒนาเครื่องจักรของเราให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้กำลังการผลิตที่เพิ่มนะครับ กำลังการผลิตที่เพิ่มก็คือว่าเราสีได้มากขึ้น และเราใช้เวลาในการเดินเครื่องที่น้อย เพื่อลดค่าไฟที่สูงขึ้น เดี๋ยวเราก็ต้องปรับปรุงมันนะครับ อย่างเช่นเพิ่มมอเตอร์ให้แรงขึ้น เพื่อเพิ่มกำลังให้กับเครื่องจักร แม้กระทั่งเพิ่มตัวกระเทาะเปลือกหรือเพิ่มลูกหิน เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น และใช้เวลาน้อยในการผลิตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือการแปรรูปจากเครื่องจักรของเรา อย่างเช่น การสีข้าวเพื่อขายเป็นแบรนด์ของเรา หรือไม่ใช่แบรนด์ของเราก็ได้นะครับ ในปัจจุบันนี้ ในวิวัฒนาการของปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ เราสีข้าวของเรา และก็สีข้าวของในหมู่บ้านที่เราไปรับมาก็ได้เช่นกันนะครับ ในปัจจุบันนี้ถ้ามองเผินๆแล้วผมบอกว่าการไปรับข้าวมาสีแล้วเราได้แกบได้รำแล้วก็ได้เข้าไป มันอาจจะไม่คุ้มกับค่าไฟและก็ค่าน้ำมันรถที่เราไปรับไปส่งได้นะครับ แล้วเราต้องปรับปรุงเพิ่มเพื่อเราจะได้ผลกำไรที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือว่าการแปรรูปสินค้าของเรานี่แหละ และเราก็จะนำประโยชน์จากตรงนี้จากโรงสีของเราตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็คือการแปรรูปก็คือเรานำข้าวเปลือกของเราอะแทนที่เราจะไปสีให้กับไอ้พวกที่เป็นนายทุนใหญ่ๆโรงสีใหญ่ๆ เรากลับมาสีของเรา แล้วเราก็นำมาขาย เรานำมาโปรโมทได้ครับ เรานำมาโปรโมทในตลาดหรือว่าในโลกออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ Facebook อะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถทำได้เช่นเดียวกันเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับเรานะครับ แต่หมายเหตุก็คือการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เราควรที่จะวางแผนของเราให้รอบคอบก่อน เพราะเราลงทุนอะไรไปแล้ว มันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะและความเสี่ยงสูงมันเยอะนะครับ อันนี้ก็ควรระวังกันไว้ด้วย เดี๋ยวมาดูสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ที่สี่ อันนี้น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือว่าใครที่อยากมีโรงสียังทันอยู่หรือไม่นะครับ ก็คือในปัจจุบันมีการแข่งขันที่สูงมาก มีทั้งโรงสีเล็ก โรงสีใหญ่ โรงสีชุมชน และโรงสีขนาดกลางนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปรับข้าวมา เขาก็มีโรงสีเล็กนะครับ แต่ว่าเขายังเอามาให้เราสีที่เราเป็นโรงสีชุมชนนะครับ เขาก็ยังมานำมาให้เราสี ผมก็เลยวิเคราะห์ได้แบบนี้นะครับ ก็คือว่า ถึงแม้ในปัจจุบันยังมีการแข่งขันที่สูง มีทั้งโรงสีเล็กและโรงสีใหญ่ แต่บางครั้งโรงสีเล็ก มันก็ยังทำให้ประสิทธิภาพของโรงสีเล็กนั้น ไม่ได้ประสิทธิภาพมากพอเหมือนกับโรงสีขนาดกลาง โรงสีชุมชนและโรงสีขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเราลงทุน โรงสีขนาดกลาง หรือโรงสีขนาดใหญ่ แต่ไม่ถึงกับเป็นโรงสีอุตสาหกรรมเราก็พอได้นะครับ แต่ว่าเราต้อง ดูแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องดูหมู่บ้านของเรา หรือว่าที่ที่เราจะจัดตั้งโรงสีนะครับ ว่าโรงสีของเราเนี่ย เพื่อไปจัดตั้งตรงนี้แล้ว แล้วในหมู่บ้านของเราหรือว่าในที่ใกล้เคียงเนี่ยมีโรงสีกี่เครื่อง เพราะว่าเราจะได้ประเมินความเสี่ยงของเราได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าในหมู่บ้านหรือรอบๆใกล้เคียงของเรามีโรงสีเยอะ เราไปจัดตั้งทีหลัง เราเป็นมือใหม่ ความรู้อะไรของเรายังเล็กๆน้อยๆ เราต้องพัฒนาอีกเยอะ เราจะสู้โรงสีใหญ่ไม่ได้นะครับ เราต้องดูตรงนี้นะครับ และก็ ในปัจจุบันถ้าเรา มีโรงสี เรามีโรงสี เราจะรับข้าวรับแก่ เรารับข้าวมาสีเพื่อได้แกบได้ลำและเข้าไป ผมบอกว่า มัน มันต้องหาประโยชน์จากโรงสีของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ในตอนนี้ก็คือเราทำแบบนี้เราอยู่ได้ไหม เราก็พออยู่ได้นะครับ แต่ว่า เราก็จะไม่ได้กำไรมากเช่นควรนะครับ แต่เราจะทำให้ได้กำไรเพื่อที่จะอยู่รอดได้ในปัจจุบันเราต้องพัฒนาของเราไปอีกขั้นนะครับ อย่างเช่นว่า เรามีโรงสีแล้ว เราจัดตั้งโรงสีแล้ว เรานำข้าว เปลือกของเรามาสี เป็น ข้าวสารแล้วไปขายโปรโมทในตลาดออนไลน์ หรือว่า ในโลกออนไลน์ หรือขายนำตลาดอะไรก็ได้ และเราก็จะต้องเพิ่ม เพิ่มอย่างนี้ก็คือว่าการดัดแปลงโรงสีของเราให้ได้ ให้ทำประโยชน์ได้มากขึ้น อย่างเช่นการการดัดแปลงโรงสีข้าวของเราให้ทำความสะอาดข้าวเปลือกและคัดเมล็ดพันธุ์ได้อย่างนี้ก็ทำให้เราได้มูลค่าจากตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่นว่า ชาวนามีการปลูกข้าวในแต่ละ ปีสองครั้งใช่ไหมครับ นาปีและนาปัง บางทีก็ใช้เป็นนาปีครั้งเดียว แต่เขาแต่เขาจะต้องฝัดข้าว ฝัดข้าวในที่นี้หมายถึงเมื่อก่อนจะมีการฝัดข้าวเพื่อเอาเมล็ดที่มันลีบ เมล็ดที่ไม่ได้คุณภาพออกนะครับ แต่เรานำโรงสีของเรา มาดัดแปลงเพื่อที่จะดูดข้าวลีบออกได้และคัดเมล็ดพันธุ์ได้ เราก็จะได้ผลประโยชน์จากโรงสีเราหนึ่งอย่าง เราก็จะได้เงินมากเพิ่มขึ้น และการทำแบบนี้ยังทำให้เราอยู่รอดได้ในปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้นกว่าการไปรับข้าวในหมู่บ้านหรือไปรับข้าวมาสีเพื่อได้แค่แกบแค่ลำและก็ข้าวปลายได้อีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หมายเหตุก็คือการจัดตั้งโรงสีหรือการจะทำธุรกิจโรงสี ไม่ใช่ว่าเรามีทุนเราจะทำก็ทำได้นะครับ แต่เราต้องมองถึงสภาพแวดล้อมที่เราจะจัดตั้งและเราต้องมองว่าอนาคตของเรา เราจะอยู่ตรงนี้ทำตรงนี้ เพื่อที่จะได้ประโยชน์จากโรงสีของเราได้มากหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าเราจะทำเป็นอาชีพอาชีพหลักเลยนะครับ ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพหลัก เราทำได้ไหม เราทำได้ แต่ว่าเราเป็นมือใหม่ เราจะไปเอาข้าวเขายังไงล่ะครับ และเราจะได้ข้าวเขามายังไง เพราะว่ายังไม่มีใครรู้จักเรา อย่างนี้ แต่มีอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใน อี พี หน้า เดี๋ยวผมจะมาทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ ว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงตรงนั้นกัน แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าโรงสีในปัจจุบันก็ทันอยู่นะครับ แต่ว่าดูสภาพแวดล้อมของเราด้วยแค่นั้นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผมพูดผิดประการใดหรือมีอะไรขาดตกบกพร่อง ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปหรือใครที่มีญาติที่สนใจก็สามารถแชร์ไปให้ญาติคนนั้นเพื่อที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง และเพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดของตัวเองได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมและกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และหวังว่า อี พี หน้าเราจะมาเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ